ตอนนี้เรามาลองเล่น DJI โอ้ของใหม่ ขยับแค่นี้มันก็จะ เปิดขึ้นมาเองเลย เราไม่ต้อง open ไม่ต้องอะไร แล้วก็กด record ได้ แค่นี้ก็ปิดแล้ว เฮ้ย ง่ายจังเลย แล้วทำไมผมมันอ้าวขวาอ้าวโอเค มันก็จะหันออกไป แต่ถ้าจะเปลี่ยนไปใช้แนวตั้ง กดตรงนี้ปั๊บ จะไปต่อ ง่ายมาก ตอนนี้เรามาอยู่ในงานโฟโต้แฟร์ที่สยาม พารากอน มีสาวๆข้างหลังด้วย มาแถวเนี้ยไฟแต่ละร้าน ร้านนี้ไฟขาว ร้านนี้ไฟสี อย่างนี้เลย เปลี่ยนสีได้ ไอ้บูธนี้สงสัยว่าเพื่อนเราต้องโดนแน่เลย เพราะว่ามันจะเป็น ไฟแบบ เป่า ก็เป็น ไฟสีน้ำเงิน ไฟขาว ไฟเขาจะเปลี่ยนสีได้ นี่เลย แล้วก็เปลี่ยนสีไปตามไฟตอนนี้สีเหลือง แล้วก็เป็นสีเขียวต่อไป
Dry ice is something like this.
And the last but not least
喺入邊啦。咁然後呢啲嘢咧，其實係要佢 set 完之後，我哋做一次 testing，approve 咗啦，之後先至確認呢個
It look like dry ice, but it won't hurt you. It's safe. Yeah. And we have lab tested. It's non-toxic.
Oh, non-toxic.
Yeah, so I can surely cut my skin, my eyes, and the smell. We have some smell. We don't have the
ท่านได้เลือกช็อปกันลดสูงสุดกว่า
ค่ะ
50%
ใช่แล้วค่ะรวมไปถึงนะคะโซน clearance sale ค่ะ โซนนี้ที่พี่รักนะคะ เป็นโซนที่ลดสูงสุดถึง 70% นะ
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยต้องโดน
คุณก็โดนมาแล้วนี่
เรียบร้อยนะคะ รีบไปแต่เช้าเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็น clearance sale นะคะลดกว่า 70% บางตัวจำนวนจำกัด
ค่ะ ค่ะ
คุณจะได้รับตัวของไฟนะคะเป็นไฟจาก
เอ้า วันนี้มาเจอคนดัง
Simovice รุ่น P80 เลือกได้ว่าจะใช้ไฟขาวหรือว่าไฟสี
เดี๋ยวเขาจะขึ้นเวที ผมมาคอยฟังอยู่นี่แหละ
อ๋อ
เดี๋ยว
มันจะเป็นตัว LED ติดหัว
เวทีอยู่ตรงนี้เอง
ใช่
กล้องใช่ไหมคะ
เรา
ใช่ค่ะ เป็นไฟ LED นะคะเผื่อว่าอยากจะถ่ายภาพให้มี
มาถ่ายกันหน้าเวทีเลย
จะเริ่มกันด้วย เรื่องเบาๆนะครับ วันนี้จะเป็นหัวข้อนี้เลยนะครับ ไฟสร้างอาชีพ ผมทำสไลด์มาโดยที่ไม่ได้คำนึงเลยว่ามันคือ backdrop ข้างหลังผมเลย ก็คือยืนไปก็คือบังไปกำลังคิดอยู่ว่ายืนตรงไหนดีนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน มีเวลาอยู่บนเวทีนี้ไม่นาน ปกติมีเวลาแค่4:45นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องไฟสร้างอาชีพกัน เป็นเรื่องเบาๆนะครับอ่ะ เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนสำหรับใครที่ ไม่รู้จักผมนะครับ ของผมเนี่ยทำช่อง Channel YouTube ชื่อ ACHI เป็นช่องให้ความรู้เรื่องอุปกรณ์งานวิดีโอนะครับ มีรีวิวทั้งกล้องไฟไมค์ขาตั้ง video capture อุปกรณ์เรื่องการ live stream นะครับ แล้วก็มีเรื่องของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับไปมาคือพูดง่ายๆไม่ค่อยมีตังค์ช่วงแรกๆก็ต้องหาแบรนด์ที่มันราคาประหยัดแล้วก็คุณภาพประมาณหนึ่งไว้ก่อนนะครับ
นี่คือ
แต่ Night Photo เขาเป็นแบรนด์ที่ผลิตไฟมานานละ
นี่จะใช้ไฟดวงเดียวไฟจะเป็นไฟ
เป็นไฟสตูดิโอนะครับที่ผมใช้เนี่ยเป็นไฟสตูดิโอที่มีคุณภาพ
Night Photo ข้างๆนี้ อ่าฮะ
มีค่าสีมาตรฐานตาม
ดวงเดียวเท่านั้นเองก็จะ
สเปคที่เขาบอกอะ CRI CLCI เนี่ยมากกว่า 95% ซึ่ง
ได้ประมาณนี้แล้ว
พูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าใครอยากได้ไฟสตูดิโอที่
ส่วนคนนี้จะเป็น ไฟวง
ไม่แพงแต่คุณภาพดี เอาแบรนด์นี้ไปใช้ก่อน มันจะทรงเหมือนผมตอนเริ่มต้นทำช่อง
เดี๋ยวจะลองมาอยู่หลังไฟดู
AC High เลยนะครับ
อือฮึ
ก็คือ เงินน้อย
ออกจะ
ทีนี้ไฟ Night Photo เนี่ยมันกลายมาเป็นไฟ
อ่าฮะ
มีมาตรฐานในการทำงานที่ค่อนข้างยืดหยุ่น แล้วก็ทำจัดการอะไรง่ายกว่าไฟหลอดนีออนหลอดฟลูออเรสเซนต์หรือไฟบ้านไฟโคมไฟอะไรที่เราเคยใช้กัน อ่ะ งานที่เราทำเนี่ยอย่างที่ผมทำก็คือถ่ายรีวิว นั่งโต๊ะนั่งพูดคุยทำคอนเทนต์ใช้ไฟนะครับ ช่างภาพก็ใช้ไฟเป็นอาชีพไอ้ที่พูดถึงนี่เป็นอาชีพนะ เด็กจบใหม่ผมเคยคุยหลายคนนะครับเขาทำงานตั้งแต่
มีร้านขายกระบอกน้ำขายกระเป๋า มีเสื้อขายด้วย แล้วก็จะมี พนักงานน่ารักอยู่ แล้วก็กระเป๋าสวยๆเยอะแยะเลย อันนี้มาที่ร้านนี้ร้านนี้ขายจอข้างบนนั่นแหละ จะมีหลายขนาดให้เลือก อันเล็กเนี่ยมองไว้อันเล็กมันจะถูกกว่ากันเยอะเลยล่ะ แต่มันจะเล็กหน่อย อันซ้ายมือเนี่ยมันจะ 27,000เนี่ยแต่อันเล็กมัน 6,500 เอง เดินเข้ามาบูธนี้จริงๆไม่กะว่าจะแหละแต่ว่า
อันนี้เป็น
นี่นะโอ้โหตัวปรับเพิ่มเสียงลดเสียง
ใช่ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงแต่เป็นเฉพาะของเกณฑ์ของหู
เพราะเขา
ตัวนี้กดหนึ่งครั้งก็จะเป็นของหูฟังกับไมค์กดอีกอันหนึงมันจะเป็นของตัวคอมพิวเตอร์อย่างเดียวที่เราได้ยิน
มัน อ๋อ หน้าตางามมาก สำหรับคอกล้องเก่าอันนี้ก็มี Camera Collection มาขายกล้อง มันไม่เก่าเท่าไหร่มันรุ่นอายุผมเองนี่แหละ <laughs> ก็มีให้เลือกหลายอย่างสวยงาม Hasselblad ของผมรู้สึกจะ ของผมเก่ากว่านี้ ส่วนมากก็ไม่เก่าเท่าไหร่หรอก มีแต่ Rolleiflex นี่แหละเก่าเยอะ นี่อีกร้านหนึ่ง แม่ป้ายไลกาอันใหญ่แล้วก็มีกล้อง ไลกา อันนี้ของหายากไม่ค่อยมีใครมี500
500 F8 ค่ะ
F8 ส่วนมากเราจะเห็นแต่นิคอนแทมรอน
จะมี50มิล
หรืออะไรโทกิน่า
ใช่ค่ะ
ใช่
เขาเรียกว่าเป็น แต่ว่าโทโตกิน่ามันชอบเป็นฝ้า
อันนี้ตัวแรกที่ผมเห็นเลยนะเนี่ย
สีที่ผลิตน้อยนะคะ
40 มิลมีไหมครับ
ตอนนี้40ไม่มีค่ะ
ตอนนี้
มีอ๋อมีเป็น
กำลังจะถูกคนขายสะกดจิต <laughs> ออกมาให้ดูข้างนอกโอ้ยสภาพมันดีมากเลย ไม่มีรอยเลยข้างนอกตัวเลขยังเป๊ะๆไม่ลอกเลย ราคา 22,000
มองไม่ชัดนี่ถ้าดูอย่างนี้นะ ไปถ่ายไปเที่ยวต่างประเทศนะฮะไปเที่ยวต่างจังหวัดขึ้นเขานะฮะได้เลยนะครับ แบบนี้นะถ่าย vlogger รีวิวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ได้เลยนะครับ ถือว่า ตอบโจทย์นะฮะ สายยูทูบเบอร์น้ำหนักเบาไปคนเดียวก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องทำเลยกดถ่ายก็ไปได้เลยนะครับผมไปคนเดียวได้เลยเบามากๆนะครับเดี๋ยวลองหมุนให้ดูนะครับหมุนให้คุณผู้ชมดูตอนนี้นะครับ นี่เป็นไง รอบทิศนะฮะจะถ่ายมุมไหนก็ได้ถ่ายข้างหน้าข้างหลังถ่ายตัวเองเซลฟี่นะครับผมวางไว้แล้วเงยขึ้นมาก็ได้เช่นกันนะครับผม
อันนี้มาดู
จะอัปเดตมาจากรุ่นเมื่อกี้นะครับ
จริงๆจะมาดูตัวอื่นแหละแต่ว่าลดงบลงไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันต้องซื้อหลายอย่าง
อัปเดตมาจากรุ่น ZV1 นะครับสังเกตที่ตัว
ข้อดีก็คือเปิดมาปั๊บ
ดีไซน์นะฮะตัวเลนส์นะฮะ
เปิดนี้ปั๊บมัน
สังเกตอะไรไหมมันจะดูแบบคมๆเนาะข้างหน้านะฮะเรื่องของดีไซน์
ยื่นออกมาเลย มันจะสตาร์ทโดยเราไม่ต้องมากดสตาร์ทอีกที
เรื่องของขึ้นให้มานะครับผม
ถ้าเราถ่ายใครสามารถ ถ้าตัวเองอยู่นั้นเราสามารถดูในจอได้ว่าเป็นยังไง
มันเท่นะครับ
ซูมได้ขนาดที่เห็นนี่แหละ
หมุนได้นะหมุนจอได้หมุนจอได้
เยอะอยู่ แต่
เช็คราคา
ถ้าเป็นครึ่งตัว
ZV-1F ปกติ 17,990 นะครับ ในงานหลังหักส่วนลดเหลือ 15,121 บาท
ระดับนี้ 25 มิล ก็
10 สตางค์อีกแล้วนะฮะ10
จะเบลอพอสมควร
สตางค์อีกแล้วนะครับผม มีเศษให้หน่อยหนึ่งนะมีเศษให้หน่อยหนึ่งนะ
เมื่อเราปิด มันจะออฟเอง ง่ายมาก ตอนนี้มาอยู่หน้า ของชมรมสารพัดช่าง
โอเค
นี่นะ ที่นี่เขาบรรยากาศคึกคักมากเขามีการสอน300เอง สนใจก็แวะมาได้อยู่ข้างหลังหน่อย
แน่จริงมาเลยค่ะ มีขนมให้กินด้วย
บูธ SanDisk ค่ะต้องบอกว่าวันนี้นะคะเรามีสินค้ารวมไปถึงโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะเฉพาะภายในงานมาฝากทุกท่านกันด้วยค่ะ และอีกสักครู่นะคะเราจะมีกิจกรรมการเล่นเกม แจกของรางวัลนะคะมาร่วมสนุกกันได้นะคะอดใจรอกันสักครู่เดียวค่ะนะคะบอกว่าวันนี้ของรางวัลจากทาง SanDisk นะคะมีมาฝากทุกท่านหลากหลายอย่างเลยค่ะนะคะและสำหรับวันนี้ท่านใดนะคะที่สนใจ หรือว่ากำลังมองหาค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Memory Card Micro SD Card ค่ะ อุปกรณ์การจัดเก็บข้อมูลนะคะ SSD รวมไปถึงสินค้าอื่นๆ อีกมากมายจากทาง SanDisk ค่ะ และเมื่อพูดถึงงาน SanDisk นะคะเราเป็นผู้นำทางด้านอุปกรณ์การจัดเก็บข้อมูลประเภท Flash Memory ระดับโลกโจทย์การใช้งานได้ทุกรูปแบบตามที่คุณต้องการเลยค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านฟังก์ชันการใช้งาน ดีไซน์สินค้า วัสดุที่แข็งแรงทนทานนะคะ อุ่นใจได้ตลอดการใช้งานอย่างแน่นอนจากทาง SanDisk ค่ะ และในช่วงนี้นะคะขออนุญาตแนะนำสินค้าต่างๆ จากทาง SanDisk กันเลยค่ะ เราไปเริ่มกันที่รุ่นแรกสินค้าแรกเลยจากทาง SanDisk นะคะกับ Memory Card SD Card รุ่น Extreme หรือ Extreme Pro ค่ะ หรือว่าการตัดต่อ นะคะรวมไปถึงค่ะนะคะใครที่บอกว่าอยากจะใช้ในการถ่ายภาพหรือวิดีโอแบบ 6K ก็สามารถทำได้ดีค่ะนะคะไม่ว่าจะถ่ายภาพเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะคะก็คงให้ความคมชัดความละเอียดสูงค่ะนะคะการถ่ายโอนที่รวดเร็วประหยัดเวลานะคะอย่างเช่นคุณสามารถที่จะถ่ายโอนรูปภาพได้จำนวนครั้งละมากๆนะคะถึง 1,000 รูปในเวลาที่รวดเร็วนั่นเองค่ะนะคะและมีโปรแกรม Recruit Pro Deluxe นะคะซึ่งจะช่วยในเรื่องของการกู้ข้อมูล
เอาเลยครับเชิญครับ เดี๋ยวไม่ปวดมาก
ส่วนใหญ่งานประมาณนี้จะเป็นงานเกี่ยว จะเป็นงานที่มี influ หรือมีดาราเป็นพรีเซนเตอร์ซะเยอะ เพราะว่าบางทีเราพอเราทำงานแบบนี้มันจะมีข้อจำกัดเรื่องของเวลาเรื่องของ ความเขาเรียกว่าความ flexible ของตัวดารานู่นนี่ก็จะเป็นงานประมาณนี้เยอะเนี่ยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานดารา แล้วเราก็ ใช้วิธีการทำโพสเอา รูปที่ทุกคนเห็นเนี่ยบางทีก็ เปลี่ยนมือ เปลี่ยนผม เปลี่ยนหัวตัวแบบนึง แขนแบบนึง นิ้วแบบนึง นิ้วนี้ไม่สวยขยับนู่นนี่ มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สิ่งที่เกิดขึ้นคือถามว่ามันผิดไหมมันไม่ผิดเลย มันเป็นรูปแบบของการทำงานที่เขาเรียกว่าทำให้ มันทำงานง่าย และมี ส่วนลดสูงสุดกี่เปอร์เซ็นต์ว่าไปเขาก็จะ โฆษณาขนาด ถามกลับกัน แล้วคุณขับมาเห็นมีความห้องน้ำเนี่ย
โอเค หนึ่งสอง
อะไรบางคนดูรูปนี้อาจจะเข้าใจบางคนดูรูปนี้อาจจะไม่เข้าใจอธิบายก่อนว่ารูปนี้คืออะไร คนซื้อบ้านส่วนใหญ่อายุเท่าไหร่ครับ
เป็นกล้อง VR 180 องศา
ไประดับหนึ่งแล้วว่าโอเคจังหวัดนี้เนี่ยมันจะมีของประจำจังหวัดมีอะไรบ้างเราไปถึงเนี่ยเราก็จะไป
โอ้มีกล้องตัวเล็กอยู่ข้างบน แล้วก็
ที่สุดยากหรือเปล่าตอบยากหรือเปล่า
อันนี้ต้องบอกเลยว่าขอตอบแบบนางงามเลยได้ไหมว่า
เอาได้ค่ะได้เลย
อร่อยทุกภาคแต่ว่าแต่ละภาคเนี่ยเขาจะมีเสน่ห์ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าอารมณ์ใน
งั้นขออนุญาตถามแทนใจอาจจะเป็นผู้ชมทางบ้านนะคะอย่างภาคเหนือ ถ้าอยากจะแนะนำให้ทานเอาเป็นอาหารนะไม่ต้องบอกนะ
เอาจริงๆไหม เอาจริงๆเลยไหมนี่เพิ่ง รู้จาก
ค่ะ
ว่า ตอนแรก
ต่อกัน
อ่ะคุณถามว่า คิดถึงภาคเหนือคิดถึงอะไร
น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวแล้วก็อะไรอีกกับแคบหมูเนี่ยเป็นสิ่งที่คนเหนือไม่กิน
อ้าวแล้วทำไมเราชอบทานล่ะคะ
คือส่วนใหญ่จะซื้อของฝาก
ค่ะ
อ่ะมันไปแกมาก็จะซื้ออันนี้กลับมาใช่ไหมแต่ว่าคนที่ภาคเหนือส่วนใหญ่ไม่กิน อ่า
เราจะเป็น
ก็คือ กินหมด
กินทุกอย่างได้ทุกอย่างขอแค่อร่อยทานได้หมดใช่ไหมคะ
ต้องใช่ค่ะถูกต้อง
อ่าต่อมาเรามาที่ขยับลงมาภาคเหนือก็ต้องภาค อ่ะภาคอีสานก่อน
ภาคอีสานโอ้โหต้องบอกว่า ชื่นชอบเป็นคนที่ชื่นชอบปลาร้ามากค่ะ
โจ๊กเหมือนกัน <laughs> เป็นภาคโจ๊ก
ส้มตำเป็นตำก็จัดได้
จัดได้ เออแสดงว่า
ตำป่าตำซั่ว
ถ้ากลืนน้ำลายตามเลยนะตอนนี้นะมาภาคกลางค่ะมาภาคกลางต่อ
โอ้โหต้องบอกว่าภาคกลางคือศูนย์รวมของอาหารทั่วประเทศอยากกินอะไร
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างบอกมีทุกอย่างจริงๆอยากกินอะไรก็คือแบบวันนี้อยากกินอันนี้ก็คือไป มันมีนั่นแหละรวมถึงอาหารนานาชาติด้วยนะอยากกินอาหารอินเดียก็ไปโซนพหุรัฐอยากกินอาหารจีนก็นู่นไปเยาวราชอะไรเงี้ยจริงๆแล้ว
ค่ะ
มีหมด
ถือเป็นการแนะนำไปในตัวเลยนะคะแล้วต่อมาภาคใต้
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราที่บูธแคนนอนได้นะคะ ในงาน Photo Fair 2023 ที่สยามพารากอนฮอลล์ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นกล้องคล้ายๆกล้องดิจิตอลค่ะ สามารถเลือกรูปปริ้นได้ ก็คือสามารถถ่ายได้แล้วก็ปริ้นได้ในตัว แล้วก็จะมี เป็น film mode กับ lens mode อะค่ะก็คือสามารถ เปลี่ยน
อ่ะ
ได้ แล้วก็ lens mode ก็คือจะ
อ๋อเปลี่ยนสีแบบของ
เป็นประมาณนี้
กล้องฟูจิได้
ใช่
สไตล์นั้น
ก็คือสามารถ
อือฮึ
ถ่าย
อ่า
แล้วก็
มีตัวนี้อีกสีด้วยอ่าฮะ
เลือกรูปที่เราอยากปริ้นได้โดยที่
อือฮึ
เราไม่ต้องเสียฟิล์มไปเปล่าๆอะค่ะ
อือฮึ
ใช่
อันนี้เป็นขนาดของรูปครับ ถ้าเป็นกล้องโพลารอยด์ปกติคือถ้าเผลอไปโดนปุ๊บมันก็ถ่ายปริ้นออกมาให้เลยอะ
อันนี้
เป็นขนาดของรูปครับ
อ๋ออันนี้มันเลือกก่อนได้ขนาดของรูปเทียบกับขนาดของกล้องสองตัว
โพลารอยด์ทั่วไปคือถ่ายแล้วมันออกมาเลย ไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ควบคุมได้ด้วยการเลือกภาพก่อนแล้วค่อยกดปริ้น
ใช่
โอเค ไอตัวนี้เรามีแล้ว แต่ยังไม่เคยมาใช้เป็นเรื่องเป็นราว
ใช้ได้หมด โซนี่มันเปิดแหละ ถ่าย
เป็นกระจก
เราสามารถ
จะเห็นตัวเองอยู่ข้างในด้วยจะได้ใช้กล้องนะกล้องหลังถ่ายชัดๆมาดูตัวเก็บข้อมูลของ SanDisk 9,000 กว่าๆลดเหลือ 5,290 คงต้องเป็น2เทอะเพราะ1เทมัน 3,100 ก็จริงแต่มันน้อยกว่ากันครึ่งหนึ่ง เพราะไม่งั้นมันก็เท่ากับ 6,000 แต่นี่ก็ 5,000 เอง เป็นกระจก จะเห็นตัวเองอยู่ข้างในด้วย จะได้ใช้กล้องนะกล้องหลังถ่ายชัดๆ